ตอนที่ 172 ที่พึ่ง หลี่ซื่อเห็นอันอิงเฉิงยืนนิ่งอยู่กับที่จึงร้อนใจขึ้นมาเล็กน้อย แต่พอคิดว่าตนเตรียมข้ออ้างมาดีแล้วใบหน้าที่งดงามก็เปื้อนไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจอีกครั้ง เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานข้ามิดีเองข้ามิควรให้นักพรตไร้ที่มาที่ไปมิชัดเจนเข้ามาในจวนท่านแม่ให้คนตบปากข้าก็ยอมรับแต่โดยดีหรือแม้แต่ต้องคุกเข่าอยู่หน้าเรือนชิงเฟิงหลายชั่วยามก็ยังทำให้อนุเว่ยมิพอใจอยู่หรือ หลี่ซื่อมิยอมรับว่าเป็นคนจ้างนักพรตผู้นั้นและยังแซงทำท่าทางราวกับโดนเว่ยซื่อรังแก เว่ยซื่อโมโหจนเค้นเสียงดังฮึกออกมาถ้าเพียงแค่เจ้าเชิญคนหลอกลวงผู้หนึ่งเข้าจวนแล้วท่านแม่จักโมโหถึงเพียงนี้หรือ ท่านแม่ใจดีมีเมตตามาโดยตลอด ส่วนพวกความผิดเล็กๆน้อยๆท่านก็ทำเป็นมองมิเห็นหากปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านแต่เรื่องที่เจ้าทำมันเกินไป เจ้าเชิญนักพรตปลอมเข้าจวนแล้วบอกว่าคุณหนูใหญ่มีดวงอัปมงคลทั้งยังสาปแช่งท่านแม่ว่าจักตายอย่างอนาถอีกจิตใจที่ชั่วร้ายถึงเพียงนี้ท่านแม่จักปล่อยไปได้เยี่ยงไร เมื่อวันตอนที่อันอิงเฉิงได้ฟังเรื่องราวจากปากหลี่ซื่อเขาได้ยินนางกล่าวแค่ว่าเชิญนักพรตมาดุงจู้ห่วงให้จวนแต่ผู้ใดจักรู้ว่านักพรตผู้นั้นเป็นพวกหลอกลวงท้ายที่สุดก็ถูกอันหลิงเกอเปิดโปงและนางก็ถูกฮูหยินผู้เฒ่ารังเกียจ ตอนนั้นอันอิงเฉิงรู้สึกแค่ว่าฮูหยินผู้เฒ่าทำเกินเหตุหลี่ซื่อมีความผิดเพราะมิรู้ที่มาของคนอย่างชัดเจน แต่ก็มิจำเป็นต้องตบปากหลี่ซื่อต่อหน้าบ่าวจนทำให้นางเสียเกียรติอย่างร้ายแรง แต่เหตุใดพอเว่ยซื่อกล่าวถึงเรื่องนี้นักพรตผู้นั้นถึงได้เป็นคนที่หลี่ซื่อจ้างมาได้เล่า อันอิงเฉิงเริ่มสงสัยแววตาที่มองหลี่ซื่อก็แฝงไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทว่าหลี่ซื่ออยู่ข้างกายเขามาหลายปี ส่วนเว่ยซื่อเพิ่งออกมาจากเรือนเพียรจุดเริ่มของสองคนแตกต่างกันตำแหน่งในใจเขาก็ต่างออกไปเช่นกัน เรื่องนี้เป็นเยี่ยงไรกันแน่ อันอิงเฉิงถามพร้อมคิ้วขมวดเข้าหากันแน่นอนุพัญญาสองคนทะเลาะกันต่อหน้าฮูหยินผู้เฒ่ามิว่ามองเยี่ยงไรก็เห็นว่าเรือนหลังมิสงบ หลี่ซื่อก้มหน้าอย่างน้อยเนื้อต่ำใจผ่านไปครู่หนึ่งถึงได้เงยหน้าขึ้นพร้อมมามองอันอิงเฉิงด้วยน้ำตาคลอเบ้าเมื่ออวานข้าก็เล่าให้ท่านพี่ฟังแล้วว่ามิได้ซื้อตัวนักพรตผู้นั้นเข้าจวนข้าก็แค่เชิญเขามาดูฮวงจุ้ยแต่ผู้จักรู้ว่าเขาโดนเกอเปิดเปิงแล้วนักพรตผู้นั้นก็หันมาพูดว่าข้ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยเจ้าค่ะ เมื่อวานอันหลิงอีมิได้อยู่ที่นั่นแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นางกับหลี่ซื่อปรึกษากันแล้วแม้แต่เรื่องที่อันหลิงเกอต้องถูกฮูหยินผู้เฒ่าเรียกตัว นางก็ล่ออันหลิงเกอให้มาติดกับเอง ส่วนสาเหตุของการเกิดเรื่องนี้นางย่อมรู้ดีแก่ใจ แต่เมื่อเผชิญหน้ากับการย้อนถามของอันอิงเฉิง นางก็ต้องกล่าวเข้าข้างมารดาอยู่แล้ว ท่านพ่อเจ้าคะท่านแม่เป็นคนเยี่ยงไรท่านยังมิรู้อีกหรือเจ้าคะเพื่อจวนโหแห่งนี้ท่านแม่ทำงานหนักมาโดยตลอดแต่มิเคยบ่นว่าเหนื่อยแม้แต่คำเดียวแล้วจักจ้างนักพรตปลอมมาทำลายชื่อเสียงพี่หญิงใหญ่ได้หรือเจ้าคะ ขณะที่อันหลิงอีเอ่ยโกหกหลอกลวงใบหน้าก็มีกระตุกแม้แต่น้อยราวกับสิ่งที่นางกล่าวเป็นความจริงว่าหลี่ซื่อมิเคยคิดร้ายกับอันหลิงเกอ อันหลิงเกอเห็นอันหลิงอีหน้าหนาถึงเพียงนี้จึงฉีกยิ้มออกมาแต่รอยยิ้มเปื้อนไปด้วยความเย้ยหยันทำให้อันหลิงอีโมโหและหันไปจ้องกลับอย่างดุร้าย น้องหญิงสามข้ารู้ว่าเจ้าทำเพราะหวังดีต่อหลี่อีเหนียงกลัวนางได้รับความมิเป็นธรรมแต่เรื่องนี้นักพรตเป็นคนสารภาพออกมาเองแล้วจักเป็นคำลวงได้เยี่ยงไรคงมิใช่ข้าจ้างนักพรตผู้นั้นมาใส่ร้ายตนเองหลังรอให้ข้าเปิดโปงแล้วค่อยไปใส่ร้ายหลี่อีเหนียงกระมัง นอกจากอันหลิงเกอสมรู้ร่วมคิดกับนักพรตผู้นั้นแล้วจงใจคิดแผนการมาใส่ร้ายหลี่ซื่อก็คงมิมีผู้อื่นทำเยี่ยงนี้ได้แล้ว ดวงตาของอันหลิงอีกลอกไปมาถ้าพี่หญิงใหญ่วางแผนร่วมกับนักพรตมาดีแล้วล่ะเจ้าคะเยี่ยงนั้นพี่หญิงจะเรียนศาสตร์ฮวงจุ้ยมาจากที่ใดแล้วจักเปิดโปงนักพรตผู้นั้นได้เยี่ยงไร มีเพียงจุดเดียวเท่านั้นที่อันหลิงเกอมีความน่าสงสัยในเรื่องนี้อันหลิงอีจึงเล่นเรื่องนี้มิปล่อยเพื่อต้องการผลักให้เป็นความผิดของอีกฝ่าย ทันใดนั้นรอยยิ้มบนใบหน้าอันหลิงเกอก็ดูอ่อนโยนขึ้นเพียงแต่สายตาเย้ยหยันยังทำให้อันหลิงอีรู้สึกว่าตนเป็นตัวตลก น้องหญิงสามเจ้ามีท่านพ่อและมีหลี่อีเหนียงคอยดูแลตั้งแต่เด็กย่อมต้องเรียนในสิ่งที่พวกเขาให้เรียนแต่ข้ามิเหมือนกันเพราะข้ามิมีพ่อแม่สั่งสอนจึงเรียนเอาเองจากตำราคิดว่าเรื่องไหนสนุกก็เรียนเพิ่มอีกหน่อยหรือข้าทำแบบนี้ก็ผิดด้วย ในตาสีดำของอันหลิงเกอลึกล้ำอยากล้ำยากอย่างถึงแม้รอยยิ้มมุมปากดูอ่อนโยนแต่ก็เย็นชาด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นเยี่ยงนี้การที่ข้ารู้วิชาแพทย์เยี่ยงตอนที่อาสาไพรองเกือบแท้งบุตรก็เป็นฝีมือข้าวางแผนหรือไรเรื่องโจรภูเขาเมื่อ2 วันก็เพราะข้าจ้างพวกเขามาโดยเฉพาะและเกือบทำให้จุนเกอร์เสียชีวิตปล่อยให้น้องหญิงสามเข้าไปปกป้องท่านพ่อแทนอย่างนั้นหรือ หวังซื่อได้ยินอันหลิงเกอกล่าวถึงเรื่องของตน นางก็หัวเราะออกมาเสียงดังเกอเอ๋อเป็นคนช่วยชีวิตข้าไว้แล้วจักตั้งใจทำร้ายข้าได้เยี่ยงไร การออกมาพูดช่วยอันหลิงเกอในเวลานี้ก็เพราะต้องการส่งสัญญาณให้อันอิงเฉิงรับรู้ ว่าเรื่องตัวอัปมงคลนั้นเป็นฝีมือของหลี่ซื่อ พอเห็นใครหลายคนออกมาต่อว่าหลี่ซื่ออันอิงเฉิงก็เริ่มรู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที ถ้ากล่าวจากก้นบึ้งหัวใจคือเขาเชื่อในตัวหลี่ซื่อที่นอนข้างหมอนกันมาหลายปี แต่เมื่อเผชิญหน้ากับผู้คนที่ออกมาตำหนินางเขากลับมิรู้จักกล่าวแก้ต่างให้นางเยี่ยงไร ทันใดนั้นหลี่ซื่อก็กัดปากมองอันอิงเฉิงด้วยแววตาเศร้าสร้อยท่านพี่ท่านแม่บอกว่าข้าเป็นคนผิดข้าก็จักยอมเป็นคนผิดเองแต่ท่านเชื่อในตัวข้าก็พอใจมากแล้วเจ้ากะท่านมิต้องทำเพื่อข้าถึงเพียงนี้หรอก เหตุการณ์คล้ายคลึงกับเมื่อวันทำให้อันอิงเฉิงคิดได้ว่าเขารับปากหลี่ซื่อไว้ว่าเยี่ยงไร ใจที่เคยสั่นไหวจึงมั่นคงขึ้นมาทันทีเขาหันไปมองฮูหยินผู้เฒ่าแล้วกล่าวว่าท่านแม่ขอรับแม้หลี่ซื่อทำเรื่องนี้มิถูกแต่ท่านแม่ก็ทำโทษนางแล้วส่วนเรื่องดูแลจวนก็ให้นางดูแลต่อไปเถิดหากคราวหน้านางยังทำผิดอีก ท่านแม่จัดการเยี่ยงไรลูกจักมิขัดสักคำเลย ฮูหยินผู้เฒ่าโกรธจนกล่าวมิออกทว่าจวนโหแห่งนี้เป็นจวนของอันอิงเฉิงเขาต่างหากคือเจ้าบ้านที่แท้จริงหากอันอิงเฉิงอยากยกอำนาจดูแลจวนให้ใครนางก็เข้าไปยุ่งมิได้ ช่างเถิดนี่เป็นจวนของเจ้าข้าเป็นแค่หญิงชราและเดิมทีก็มิควรเข้าไปยุ่งอยู่แล้ว นางเพิ่งกล่าวจบก็ลุกขึ้นทันทีอันอิงเฉิงรู้ดีว่าทำให้นางโมโหจึงรีบตามไปกล่าวคำดี ฮ่าฮ่า ส่วนคนอื่นก็รีบตามไปเกลี้ยกล่อมให้ฮูหยินผู้เฒ่าหายโกรธมีเพียงหลี่ซื่อและอันหลิงอีที่เดินตามอยู่ท้ายสุดพร้อมเผยสายตาเยี่ยงผู้มีชัยออกมา ฮูหยินผู้เฒ่ารังเกียจนางแล้วเยี่ยงไรจวนโหแห่งนี้ขอแค่นางคว้าใจท่านโหไว้ได้เขาก็จักเป็นที่พึ่งของนางตลอดไปฮูหยินผู้เฒ่าสูงศักดิ์แค่ไหนก็มิมีทางยึดอำนาจในมือนางไปได้ นางเสียเปรียบแล้วครั้งหนึ่งแต่มิมีทางยอมเสียเปรียบเป็นครั้งที่สองแน่
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ